เครื่องบินมันทิ้งไซเรนเฮดมาเพียบเลยอะ โอ้นี่ไงมันร่วงลงมาแล้วเนี่ยลงมาเพียบเลยเนี่ย เครื่องบินมันทิ้งไซเรนเฮดมาได้ยังไงอะ โอ้ยมันทิ้งมาที่สนามเด็กเล่นเราแล้ว ณชาต้องเอาคาถาวิกระบะเลย โอ้ยโอ้ นั่นไงมันลอยเข้ามาแล้วแม่รีบปิดแล้วรีบปิด แห้งหมดเลยเนี่ยเพราะว่ามันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอ่ะ โอ้เนี่ยมันเล่นทุ่งนาซะแห้งเลย แต่พ่อยังไม่เห็นเลยนะว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าณชากับแม่เจอแล้วบอกพ่อด้วยนะรู้ไหม
Okay.
ไหนอะ ตรงไหน
ตรงไหนลูก
จริงเหรอ
แย่นั่นเหรอ
โอ้ย นั่นไงนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วยณชา ยิงไปเลยลูก เออยิงไป โอ้ยจัดการมันจัดการมัน นั่นไงมันหายไปแล้ว เราต้องจับมันขังไว้ก่อนนะ แม่ใช้กระบอกดูดวิญญาณดูดมัน นั่นไงมันลอยเข้ามาแล้วแม่รีบปิดแล้วรีบปิด ได้แล้วหนึ่งตัวได้แล้วหนึ่งตัวไปหาอีกมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหมมีแล้วบอกนะ เฮ้ยพ่อเจอแล้ว นู่นไง อยู่บนตู้คอนเทนเนอร์สีแดงณชายิงให้พ่อหน่อยเร็ว ยิงแล้วลูก อยู่บนตู้คอนเทนเนอร์สีแดงเลย ใช่ยิง ยกสูงๆค่ะ โอ้ย เรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วแม่รีบเก็บใส่แล้วโอ้เก็บไว้แม่เก็บไว้แม่เก็บไว้ โอเคแม่รีบปิด ไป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 ต่อไปต่อ วันนี้เราต้องปราบให้หมดนะเพราะว่ามันมีหลายตัว โอ้ยพ่อเจอแล้วนะชามันกำลังทำลายรถ อะไรอะ รถอะไรไม่รู้นะ โอ้ย โอ้ยมันทำลายรถคันนี้แน่เลยนั่น เอานะชา จัดการก่อนลูกจัดการก่อนโอ้โหนะชายิงมันยิงมันยิงมันนั่นไงมันระเบิดไปแล้วเก่งมากไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวแม่ดูก่อน
เอาลืมเอาแม่ดูดแม่ดูด โอเคเขาก็บอกแล้วไปไปไป ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้โห ถ้าพ่อเจออีกเดี๋ยวพ่อจะบอกนะมันอยู่ไหนนะณชากับแม่เจอบ้างหรือเปล่าเนี่ย โอ้นั่นไงมันอยู่บนบ้านนั่นไงโอเคณชาจัดการณชาจัดการเลย เอาณชายิงแล้วยิง โอ้โหยิงจัดการมัน แม่เก็บเป็นเข้ามา อ๋อเรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แม่ได้กี่ตัวแล้วแม่
ได้4-5 ตัวแล้ว
สี่ ห้าตัวใช่ไหมโอ้ต้องดูแลรักษาดีแม่จับสองมือดิโอ้ไม่ได้นะเดี๋ยวมันหายนะ เดี๋ยวออกไปอาละวาดที่อื่นเราแย่เลยนะรู้ไหมเดี๋ยวไฟบ้านเราดับอีก เดินมาค่ะเดินมา
ลุย
นั่นไงอยู่ข้างหลังนะชานั่น อยู่ตรงทาง โอ้ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงไปยิงไปอย่าหยุดนะ ฮะ
ไม่ต้องมาหาฉันว่าฉันมันจะพอ
ยิงไปหันยิงไป ยิงไปโอ้โหยิงไปนานๆยิงไปนานๆโอ้ยังไม่หยุดเลยโอ้ระเบิดแล้วโอ้โห แม่เก็บเร็วโอ้ โอเคเข้ากระบอกแล้วเก็บแม่รีบเก็บ ไปต่อไปต่อเร็วไปมันเป็นไรแม่มันเป็นไร
โอ้ยนะคะแอบดูไหมแอบดูไหมไหมว่ากี่ตัว กี่ตัวแล้ว
เดี๋ยวมันออกมานะ มันออกมา
5 ตัวแล้วไปเราไปหาต่อ
มันดิ้นเหรอแม่
นิดมากเลยเนี่ย
โอ้มันหลายตัวแล้วเนี่ย5-6 ตัวใช่ไหม อ๋อไปดูอีกมีอีกเนี่ย มันดิ้นดิมันมีหลายตัวอยู่ข้างในมันแคบไง มันอยากออกมาเหรอไม่ให้ออกหรอกเดี๋ยวมันทำลายไฟฟ้าบ้านเราดับอีก เข้าใจไหมคะ เราต้องมาล่ามันใช่ไหมวันนี้ต้องจับมันไปปล่อยไหม โอเคไปต่อไปต่อ เอาแม่กับน้องนชชาเจออีกไหมอะ
โอ้ยนะชาเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เจอตรงไหนแม่ เฮ้ยตรงไหนตรงนู้น
มือไปสูงๆยิงเลยลูก
ตรงนู้นเหรอโอ้ยิงมันลูกยิงมัน เอ้ยโอ้ยเจ้าไซเรนเฮดโดนนชชายิงไปแล้ว นี่ไงยิงไปเลยลูกมันบังอาจมันมาทำลายลานจอดรถเราได้ยังไง โอเคโอเคเอาแม่เก็บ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  โอเค เย้
ได้ตัวนะชา
ได้กี่ตัวไหม เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะเพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วแหละเมื่อกี้เรากวาดเก็บไปเรียบเลย5-6 ตัวเนี่ย มันคงมีไม่เยอะหรอกพ่อว่านะ อ๋อ
มันกระโดดออกมาแล้ว
ค่ะค่ะเพราะว่ามันหมดแล้วล่ะลูก อาณาชากับแม่ดีใจหน่อยแล้วโอ้ยเราจับหมดแล้วเย้ เย้
นะชา แม่ทำนะชา แม่ทำ
ฮะ แม่กับน้องนะชา มันหลุดออกมาแล้วอ่ะ โอ้ยมีควันดำๆออกมาด้วยโอ้มันหลุดออกมาแล้วอ่ะ
เก็บขึ้นมาเลย
โอ้ยมันหลุดออกมาแล้วโอ้ยมันไปไหนเฮ้ยมันไปทางนี้แล้ว โอ้ยมันหลุดออกมาเพียบเลยที่เราจับมากี่ตัวไม่รู้นับไม่ถูกเลยเนี่ย โอ้ยมันหลุดมาแล้วอะทำยังไงดีอะ แม่ทำไมถือไม่ระวังเลยอะ เครื่องบินมันทิ้งไซเรนเฮดมาเพียบเลยอะ โอ้ยนี่ไงมันร่วงลงมาแล้วเนี่ยลงมาเพียบเลยเนี่ย เครื่องบินมันทิ้งไซเรนเฮดมาได้ยังไงอะ โอ้ยมันทิ้งมาที่สนามเด็กเล่นเราแล้ว นะชาต้องเอาคาถาวิเศษไปจัดการมันแล้วลูก อ๋อเราต้องปกป้องสถานีแห่งนี้ให้ได้ปกป้องหมู่บ้านเราให้ได้นะ นะชา ไซเรนเฮดมามันลงมาจากเครื่องบินเมื่อกี้พ่อเห็น พร้อมหรือยัง พร้อมยังไปมันอยู่ไหนวิ่งไป ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ไปจัดการมันเมื่อกี้มันลงมาจากเครื่องบินต้องหลายตัว ต้องปกป้องหมู่บ้านเราให้ได้ นั่นไงนะชา มันอยู่ตรงเกาะนั้นมันอยู่ตรงเกาะนั้นยิงเลยยิงเลย ยิง โอ้โห ระเบิดไปเลยไปต่อไปต่อเร็วไปต่อเร็ว ตรงนู้นตรงนู้นเดินไปตรงต้นไม้แล้ว ไหนไหนไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนนะ เอาเลยจัดการมาเลยยิงมันเลยอยู่ตรงต้นไม้ โอ้โห โดนนชายิงไปแล้วไปต่อไปต่อตรงไหนมีอีก นั่นนั่นนชาบนรถกระบะนั่นนชายิงบนรถกระบะเลย โอ้ยโอ้ยมันร่วงลงมาเลย ไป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 ต่อไปต่อตรงไหนอีกครับตรงไหนมีอีก นู่นหรือเปล่าบนหลังคาบ้านนู่นหรือเปล่า เอานชายิงเลยลูก โอ้ ฮะ ไม่หมดยิงได้อีกเยอะ โอ้นั่นไงนั่นไงยิงไปยิงไป นั่นนั่นนั่นมันวิ่งตามพี่ๆมาแล้วนั่นพี่ๆวิ่งหนีกันใหญ่เลยนชารีบยิงแล้วยิงแล้ว ยกขึ้นยิงแล้วลูก ไปนชามันอยู่ตรงไหนไปตามหาสิวิ่งไปดูซิอยู่ตรงไหนคะ
สระว่ายน้ำ
ไปสระว่ายน้ำใช่ไหม ไปไป
มันดมน้ำอยู่
มันอยู่ที่ไหนนะ
มันดมน้ำ
จมน้ำที่ไหน
ดมน้ำที่สระว่ายน้ำ
ที่สระว่ายน้ำใช่ไหม
ที่ บัว
ไปเราไปดูกันดิมันอยู่ตรงไหนไป โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้ยตายไปแล้วหนึ่งตัวไปดูดิไปดูสิ ซากศพมันอยู่ไหน ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไหนศพซากศพมันอยู่ไหนเมื่อกี้นชายิงแล้วมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้นี่เอง อ๋ออยู่ตรงนี้เอง ศพไซเรนเฮดหนึ่งตัวเฮ้ยจะไปจัดการที่สระว่ายน้ำแล้วไปดูซิมันมีหรือเปล่า ดูซิมีไหม อยู่ตรงไหนอะ อยู่ในน้ำเหรอณชายิงเลย ยิงเลยยิงในน้ำเลย <laughs> โอ้ เป็นยังไงล่ะเจ้าไซเรนเฮด โอ้โหพี่ว่ายหนีกันใหญ่เลยนั่นพี่ว่ายหนีไซเรนเฮดกันใหญ่เลย โอ้โหพี่วิ่งหนีไซเรนเฮดแล้ว <laughs> อาชายิงเร็วยิงเร็วมีหลายตัวเลยมี4-5 ตัวเลย เอาล่ะมันหายไปแล้วเดี๋ยวพ่อไปดูซิมันลอยอยู่ตรงไหนมันลอยในน้ำหรือเปล่า ไปหาดูซิหาศพมันสิ ศพมันอยู่ไหนแล้วไปตามหาศพก่อน ไอ้โหนชายิงทีเดียวสระแตกเลยน้ำรั่วออกมาเลยนี่นี่ <laughs> โอ้ตามหาก่อนที่ศพมันอยู่ไหน นี่ไงนชาศพมันลอยอยู่ตรงนี้เนี่ยหนึ่งตัวพ่อเจอแล้วเร็ว เร็วนชามาดูเร็วศพไซเรนเฮดหนึ่งตัวพ่อเจอแล้ว มาดูอีกมาดูอีกมีอีกเปล่า นี่พ่อเจอแล้วเนี่ยศพที่สองลอยอยู่ในน้ำเลย เหลืออีกตัวหนึ่งเมื่อกี้มันมี3ตัวไป ไปเร็วนชาเร็วเดินมาเร็วนชาเมื่อกี้มันมี3ตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนมาหาก่อนเร็วมาหาช่วยพ่อก่อน นี่ไงพอเจอแล้วอีกตัวนึงครบ3ตัวแล้วไงเนี่ย โอ้โหนชาปราบไซเรนเฮดได้3ตัวแล้วไปไปไป มันอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่าไปดูซิมันอยู่ตรงไหนหรือเปล่า เอ้าแล้วคาถาพิเศษนชาไปไหนแล้ววะ คาถาพิเศษนชาหายไปไหนแล้วไปเอามาเร็วอยู่ไหน เอาไปเอามาเร็วเดี๋ยวไม่มีที่ปราบไซเรนเฮดรีบไปเอามาเดี๋ยวนี้เลยไป โอ้โหนชามาหยิบคาถาพิเศษไปสู้มันก่อนเร็ว โอ้โหทิ้งของสำคัญได้ยังไงอะลูก ไปนชา เหลือตรงไหนอีกอยู่ตรงไหนอีกนชาเห็นยังเห็นอีกตัวไหม
ตัวเล็กเอาไว้ตอนนี้
สระว่ายน้ำเหรอไหนดูสินชานู่นมันอยู่บนหลังคานู่นนชายิงเลย เอ้ยนชายิงไปแล้วโอ้โห นั่นไงมันระเบิดไปเลยเย้ เนี่ยมันอยู่บนนี้แล้วเนี่ยนชาจัดการมาเลยลูกเอาคาถาพิเศษยิงมัน โอ้ โอ้โหระเบิดหายไปเลยเย้ไปต่อไปต่อเพราะว่ามันหมดแล้วล่ะเนี่ยเรายิงมากี่ตัวแล้วเนี่ยจะ10ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อลองดูซิมันยังเหลืออีกไหม เฮ้ย พ่อว่ามันน่าจะหมดแล้วนะเนี่ย พ่อไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่เห็นสักตัวเลยนะ มันหมดแล้วแน่ๆเลย โอเค คราวนี้เราปกป้องหมู่บ้านเราได้แล้วนะนชา เราจัดการได้หมดแล้วเย่ก่อนเร็วเย่ โอเค <laughs> โอเคโอเค นี่เด็กๆก็มาเล่นที่สวนได้อย่างปกติแล้วนะครับนชาจัดการไซเรนเฮดให้แล้ว โอเคครับถ้า ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้น้องนชาด้วยนะครับ ขอบคุณครับโอ้ยล้ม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  <laughs> มือปราบไซเรนเฮดจะล้มแล้ว